สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นทำยังไง มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเทสตรอเบอรี่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ สตรอเบอรี่นี้เราใช้ไป 100 กรัม หรือว่าประมาณ 8 ลูกนะครับ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่หรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่นะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นนะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราก็ใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ น้ำเปล่า วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ นำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทุกคน วันนี้สอนทำแบบละเอียด สอนทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน ทำไม่ง่ายนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมแก้วเลยนะครับ ราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราดลงไป 30 ml นะครับ อันนี้คือหัวใจหลักนะครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ เน้นธรรมชาตินะครับ ราดแก้วประมาณ 30 ml นะครับ ตกแต่งให้น่ากิน ราดให้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ สตรอเบอรี่ปั่นของเรานะครับ เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นน่ากินมากๆ หอมๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ เทลงไปเลยนะครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ สีสวยหอมๆเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ สีสวยน่ากินมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเรามาตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดนะครับ สตรอเบอรี่เราผ่าก่อนนะครับ ผ่าเป็นซีกๆนะครับ ตกแต่งให้น่ากินหรือว่าตกแต่งให้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็วางลงไปข้างบนเลยนะครับ วางลงไปเลยนะครับ สีสวยน่ากินมากๆ หอมๆมากเลยครับทุกคน เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ วางลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติอีกทีหนึ่งนะครับ ราดลงไป 30 ml นะครับ ฉ่ำๆ น่ากินละมุนหยดย้อยเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูสตอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ทำตามได้นะครับ